เมื่อชายคนนี้ถูกกล่าวหาว่าพยายามฆ่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เขาต้องหนีเอาตัวรอดเพื่อเปิดโปงคนที่ใส่ร้ายเขา เขาจะเอาตัวรอดและเปิดโปงคนชั่วพวกนั้นได้หรือไม่ พบกับหนังฟอร์มยักษ์ในปี สองพันเจ็ด กับเรื่อง The Shooter คนระห่ำปืนเดือด
You know you always got it. Baby, when you want it, baby, you can have it.
เปิดฉากหนังมาเราจะเห็นทหารมือสไนเปอร์สองคน คนที่ถือปืนคือจ่าบ๊อบลีสเวเกอร์หรือพระเอกของเรา และคนข้างๆคือจ่าดอนนี่ หน้าที่ของทั้งสองคนคุ้มกันขบวนรถของกองทัพให้กลับถึงฐานอย่างปลอดภัย ดอนนี่คอยส่องกล้องบอกระยะทาง ความเร็วลม ตำแหน่งของศัตรูให้กับมือสไนเปอร์หรือพระเอกของเรา ในขณะที่ยิงคุ้มกัน พระเอกได้ยิงสกัดให้กับขบวนรถของกองทัพ แต่ด้วยกำลังพลของฝ่ายศัตรูที่มีมากเกินไป และยังมีฝ่ายสนับสนุนทางอากาศทำให้จุดซุ่มยิงของพระเอกนั้นเสียเปรียบเป็นอย่างมาก พระเอกเลยให้ดอนนี่วิทยุบอกทางฐานทัพ แต่ทางฐานทัพก็เสี่ยงที่จะช่วยพวกเขาทั้งสองคนไม่ได้ เลยทิ้งให้จ่าดอนนี่และพระเอกเอาตัวรอดกลับกันเอาเอง และสุดท้ายด้วยศัตรูที่มีมากกว่า และมีหน่วยจู่โจมทางอากาศทำให้จ่าดอนนี่พลาดท่าโดนยิงจนเสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ และพระเอกของเราได้เอาปืนที่ซ่อนเอาไว้เอาไปยิงเข้าไปที่ใบพัดของเฮลิคอปเตอร์จนร่วงตกไปในที่สุด สามสิบหก เดือนต่อมา พระเอกได้เดินเล่นอยู่ตรงเชิงเขากับหมาคู่ใจที่ชื่อว่าแซม ในขณะเดียวกันพันเอกไอแซคจอห์นสันกับบริการดได้ขับรถมาหาพระเอกที่บ้าน พันเอกไอแซคจอห์นสันขอร้องให้พระเอกกลับมาช่วยงาน โดยให้พระเอกลองวางแผนการลอบฆ่าประธานาธิบดี เพื่อดักทางคนร้ายที่คิดจะซุ่มยิงท่านประธานาธิบดี แต่พระเอกของเราก็ไม่คิดจะเอาด้วย จนสุดท้ายแล้วพันเอกของเราเลยใช้วิธีการพูดโน้มน้าวใจ เรื่องการสาบานตนการรับใช้ชาติ ก่อนที่พันเอกไอแซคจอห์นสันจะกลับ พันเอกไอแซคจอห์นสันได้บอกกับพระเอกว่าให้นายลองคิดไตร่ตรองดูดีๆ ถ้านายสนใจให้ติดต่อกลับมาที่เบอร์นี้ ในเวลาถัดมาพระเอกก็ได้คิดไตร่ตรองอยู่ได้หลายวัน จนกระทั่งพระเอกได้ลองหัดยิงในระยะหนึ่งไมล์ตามที่พันเอกไอแซคจอห์นสันได้บอก ก็พบว่าตัวเขาเองนั้นสามารถยิงได้ในระยะหนึ่งไมล์พอดี เลยทำให้พระเอกตัดสินใจที่จะรับงานนี้ ในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้ไปที่วอชิงตันดีซี บอลติมอร์ และฟิลาเดลเฟีย และได้สำรวจในแต่ละจุดก็พบว่าฟิลาเดลเฟียนั้นเป็นจุดเหมาะในการลอบสังหารที่สุด พอถึงวันเวลาปราศรัยพระเอกและผู้พันก็ได้เตรียมตัวจัดการกับมือสไนเปอร์ และผู้พันก็แนะนำตำรวจประจำพื้นที่ที่มีชื่อว่าซิมอนให้พระเอกได้รู้จักกล่าวปราศรัยทางด้านอาร์คบิชอปได้ขึ้นกล่าวก่อน พอถึงเวลาท่านประธานาธิบดีก็ได้ขึ้นกล่าวตามอาร์คบิชอป และในขณะนั้นพระเอกก็ได้คำนวณทิศทางสภาพทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นแรงลม ความชื้นของอากาศ จุดซุ่มยิงของมือสไนเปอร์ และสภาพทางอากาศนั้นทุกอย่างลงตัวอย่างมาก พระเอกเลยสั่งให้ผู้พันรีบเก็บมือสไนเปอร์ที่อยู่ในหอคอยในทันที ในเวลานั้นทิมบอนได้ยิงปืนใส่พระเอกสองนัดขณะที่โพเดียมก็ได้มีคนโดนยิง แต่ไม่ใช่ประธานาธิบดีกลับกลายเป็นอาร์คบิชอปที่โดนยิงใส่หัวเต็มๆ ส่วนพระเอกก็วิ่งไปหา เอฟ บี ไอ และปลดอาวุธของเขา ก่อนพระเอกจะหนีไปนั้น พระเอกได้บอกกับ เอฟ บี ไอ ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนยิง เรื่องนี้โดนเตรียมมา และพระเอกก็พยายามหนีการไล่ล่าของตำรวจและ เอฟ บี ไอ จนสุดท้ายมันก็เหลือทางรอดทางเดียวให้กับพระเอกหนีนั่นคือการขับรถลงน้ำและด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของพระเอกนั้นพระเอกได้เอาตัวรอดออกมาจากตรงนั้นได้แต่ด้วยอาการสาหัสของพระเอกนั้นพระเอกต้องการที่พึ่งพิงเลยเดินทางไปหาซาร่าแฟนเก่าของดอนนี่คู่หูของพระเอกที่โดนยิงเสียชีวิตไปตอนคุ้มกันรถของกองทัพและพระเอกก็สั่งให้นางเอกไปซื้อยาไปซื้ออุปกรณ์การผ่าตัดเอาลูกกระสุนออกจากตัวพระเอกเมมฟิสเขาใช้เวลาทั้งคืนในการสืบค้นข้อมูลของพระเอกและข้อมูลหลักฐานในการลอบยิงประธานาธิบดีและเขาก็สงสัยว่าทำไมคนที่ยิงแม่นแบบพระเอกถึงยิงพลาดเป้าไปตั้งสองฟุตครึ่งตัวเขานั้นสงสัยว่าตำรวจทิมมอนให้สัมภาษณ์ว่าเดินลาดตระเวนและเห็นปลายกระบอกปืนโผล่ออกมาจากนอกหน้าต่างและทิมมอนก็ได้ขึ้นไปตรวจดูข้างบนและพบกับพระเอกถือปืนสไนเปอร์อยู่ทิมมอนเลยยิงปืนใส่พระเอกไปสองนัดและเรื่องนี้ทำให้เมมฟิสคิดได้ว่ามือปืนที่ไหนกันจะโผล่ปลายกระบอกปืนออกมาจากนอกหน้าต่างมันเป็นเรื่องที่สิ้นคิดสิ้นดีทำให้เมมฟิสอยากไปคุยกับทิมมอนเป็นอย่างมากและสาว เอฟ บี ไอ ก็บอกกับเมมฟิสว่าคงไปคุยกับเขาไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าตำรวจทิมมอนนั้นโดนยิงตายไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วและเมมฟิสก็ได้พูดกับสาว เอฟ บี ไอ ว่าคนที่เป็นตัวแปรสำคัญมักโดนฆ่าตัดตอนอยู่เสมอส่วนพระเอกให้นางเอกทำการรักษาผ่าตัดเอาลูกกระสุนออกจากตัวเขาหลังจากผ่าตัดเสร็จพระเอกได้วางแผนกับนางเอกจะเอาตัวเมมฟิสมาเป็นเหยื่อล่อให้กับพวกคนร้ายได้เปิดตัวสุดท้ายแผนที่พระเอกคิดไว้ก็สำเร็จฝ่ายผู้พันนั้นก็ได้จับตัวเมมฟิสมาซ้อมและหวังจะฆ่าเขาด้วยการใช้อุปกรณ์สร้างสถานการณ์ว่าเมมฟิสเขียนจดหมายและยิงตัวตายแต่ทว่าเวลาต่อมาพระเอกของเราก็ได้ซุ่มยิงพวกนั้นจนตายเรียบและได้ช่วยชีวิตเมมฟิสได้ทันฝั่งผู้พันก็รู้ว่าเมมฟิสนั้นหนีไปได้เพราะได้รับการช่วยเหลือจากพระเอกและยังสืบได้อีกว่าพระเอกได้ส่งดอกไม้ไปให้นางเอกในทุกๆปีในทุกวันครบรอบวันตายของดอนนี่และผู้พันนั้นสั่งให้ลูกน้องไปจับตัวนางเอกส่วนพระเอกและเมมฟิสได้เดินทางไปหาตำนานมือปืนเพื่อสอบถามว่ามีใครบ้างที่สามารถยิงได้แม่นในระยะ สองพันสองร้อย หลาตำนานของเราก็ได้ตอบว่ามีอยู่คนหนึ่งเขามีชื่อว่าบ๊อบวีสเวเกอร์ในปัจจุบันคือเขาคนเดียวที่ทำได้ตอนนี้ตำนานมือปืนของเรายังไม่รู้ว่าพระเอกคือบ๊อบวีสเวเกอร์และพระเอกก็ถามว่ามีใครอีกไหมตำนานก็บอกว่ามีอยู่คนหนึ่งไอ้นี่ชอบยิงให้เจ็บไม่ชอบยิงให้ตายฆ่าทั้งผู้หญิงเด็กคนแก่ไม่เว้นว่าหน้าไหนมันฆ่าหมดและพระเอกก็หันไปคุยกับเมมฟิสว่าฉันนั้นเคยเจอมันแล้วตำนานก็สงสัยว่าพระเอกคือใครเลยยื่นมือไปจับดูมือพระเอกตำนานเขาก็ได้รู้ทันทีว่าพระเอกนั้นคือบ๊อบวีสเวเกอร์แล้วตำนานก็ให้บทเรียนกับพระเอกตำนานได้บอกกับพระเอกว่าถ้าเราคิดว่าเรารู้ทันให้คิดสมัยให้คิดดีๆนะจ๊ะหลังจากนั้นพระเอกก็ได้สอนใช้ปืนให้กับเมมฟิสสอนทักษะต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยิงให้แม่นการวัดทิศทางลมการมีสมาธิยิ่งมีสมาธิยิ่งไวยิ่งไวยิ่งจบงานเร็ว พอเมมฟิสได้ใช้ปืนคล่องแล้วเอกก็ได้บุกไปหามิเคโลเพื่อสอบถามหาความจริงว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้และพระเอกก็ได้รู้ว่ามีสวคอยสั่งการอยู่เบื้องหลังและผลประโยชน์ในครั้งนี้คือเป็นเรื่องราวในการขุดท่อวางท่อน้ำมันและพระเอกก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตอนที่พระเอกไปยิงคุ้มกันให้กับขบวนรถของกองทัพนั้นเขากับดอนนี่ได้ถูกหลอกให้ไปยิงคุ้มกันกองทหารในแอฟริกาที่สวสั่งให้ไปฆ่าคนในหมู่บ้านเพื่อจะขุดวางท่อน้ำมันแค่นั้นเองพระเอกก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ในครั้งนั้น ส่วนซาร่านั้นเธอก็ได้โดนจับไปแล้วและพระเอกก็ได้เสนอเอาคลิปเสียงของสวที่สั่งฆ่าคนในแอฟริกามาแลกเปลี่ยนตัวกับนางเอก วันต่อมาในเทือกเขาที่มีแต่หิมะพระเอกกับสวและก็ผู้พันได้นัดเจอกันเพื่อจะแลกเปลี่ยนคลิปเสียงกับตัวนางเอกและตัวเมมฟิสที่ได้ปลอมตัวเป็นพระเอกก็ได้เดินออกมาจากกองหิมะพอเดินมาได้ไม่เท่าไหร่ก็ได้โดนมือปืนซุ่มยิงยิงเข้าไปในตัวเต็มๆแต่ในเวลาต่อมาพระเอกที่ได้ซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆก็ได้ยิงเก็บมือปืนของผู้พันจนหมดเกลี้ยงและพระเอกก็ได้เดินมาหาทุกคนส่วนซาร่านั้นก็เอาปืนของพระเอกยิงใส่ไปที่ไข่ของไอ้โจรคนนั้นเพราะมันได้ข่มขืนเธอแล้วพระเอกค่อยๆเดินไปปลอบซาร่าแล้วเอาปืนออกจากมือเธอและพระเอกก็ได้คุยกับสวและเจรจากันสวนั้นได้ชวนให้พระเอกมาทำงานให้เขาและจะจ่ายค่าตอบแทนอย่างงามแต่พระเอกก็ไม่ได้รับข้อเสนอนั้นสุดท้ายแล้วการเจรจาก็ไม่เป็นผลและพระเอกก็ได้เผาหลักฐานทิ้งเมมฟิสถามว่าเผามันทำไมอ่ะก็ได้ตอบเมมฟิสไปว่าหลักฐานพวกเนี้ยถ้าให้ไปมันก็หายไปอยู่ดีไม่สามารถเอามาสู้กับพวกคนพวกนี้ได้หรอกท้ายแล้วพระเอกต้องการให้ไปสู้กันในกฎหมายหรือกระทรวงยุติธรรมถึงจะเอาชนะพวกนี้ได้
ในกระทรวงยุติธรรม พระเอกได้ถูกนำตัวเข้ามา รัฐมนตรีบอกกับพระเอกว่าพระเอกมีเวลา ห้า นาทีในการพิสูจน์ตัวเอง พระเอกยอมรับว่าปืนนี้เป็นของเขาจริงๆ และพระเอกก็ใส่กระสุนเข้าไปในปืน และพระเอกก็หันปลายกระบอกปืนไปใส่ผู้พัน แต่ทันใดนั้นพระเอกก็ยิงใส่ผู้พันทันที แต่ปืนนั้นกลับใช้การไม่ได้ พระเอกอธิบายว่า
ทุกครั้งที่พระเอกใช้ปืนหรือใช้งานเสร็จพระเอกจะสลับเข็มแทงชนวนทันทีแต่การใช้งานของพระเอกนั้นพระเอกได้ซ้อมยิงใส่กระป๋องอยู่ที่บ้านหลังจากนั้นพระเอกก็ไม่เคยได้ใช้ปืนอีกเลยผู้พันก็ได้บอกกับพระเอกว่าหลักฐานที่นายมีอยู่มันไม่มีน้ำหนักมากพอให้นายพ้นผิด
ฟิตก็ได้เอาหลักฐานภาพศพชาวบ้านในแอฟริกา แต่รัฐมนตรีก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะผู้พันทำผิดนอกประเทศ กฎหมายในประเทศเลยทำอะไรเขาไม่ได้ เมมฟิสก็เลยบอกให้รัฐมนตรีลองไตร่ตรองดูอีกครั้งหนึ่ง รัฐมนตรีก็บอกว่าเขานั้นไม่ใช่ศาลโลก เขาเลยตัดสินเรื่องนี้ไม่ได้ หลังจากนั้นผู้พันก็ขอตัวออก และได้เดินไปเยาะเย้ยพระเอก ว่านายน่ะแพ้ฉันอีกแล้ว นายแพ้ฉันเสมอมา ไม่เคยชนะฉันได้สักครั้ง และผู้พันก็ได้เดินออกไป
ทางรัฐมนตรีก็เดินมาหาพระเอกและตัวเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ชอบเรื่องนี้เช่นกันเพราะโลกนี้จะทำตามกฎเกณฑ์หรือตามกฎหมายทุกอย่างมันก็ไม่ได้และรัฐมนตรีก็บอกว่าพระเอกนั้นได้พ้นข้อกล่าวหาแล้วและให้ตำรวจมาถอนกุญแจมือออกจากตัวพระเอกไป
ในเวลาต่อมาผู้พันกับสวก็ได้นั่งอยู่ในบ้าน และได้พูดดูถูกเหยียดหยามพระเอกอย่างมาก ว่าพระเอกนั้นทำอะไรเขาไม่ได้ พระเอกเลยคิดว่ากฎหมายเอาพวกนั้นไม่อยู่ พระเอกเลยเล่นกฎของพระเอกเอง โดยการลอบฆ่าพวกนั้นจนหมดบ้าน และฉากสุดท้ายนี้ก็สรุปได้ว่ากฎหมายนั้นไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป บางทีเราต้องเล่นนอกเกมบ้าง กับคนพวกที่อยู่เหนือกฎหมาย ยังไงก็จบกันแล้วนะครับกับหนังเรื่อง The Shooter คนระห่ำปืนเดือด ถ้าผิดพลาดประการใดแอดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงแอดก็ขอคนละสิบไลค์ยี่สิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย กราบสวัสดีครับ